หก วิธีต่อต้านโดรน หนึ่ง รบกวนสัญญาณ jamming ใช้คลื่นวิทยุหรือ จี พี เอส รบกวนการสื่อสารของโดรนทำให้โดรนเสียการควบคุม ลอยวนหรือกลับฐานเอง มักใช้ในสนามบินหรือ พื้นที่หวงห้ามข้อดีคือไม่ทำลายโดรนแต่ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะ และมีกฎหมายควบคุม สอง โดรนสกัดโดรนใช้โดรนอีกตัวเพื่อติดตามและจับโดรนเป้าหมายด้วยตาข่าย หรือแขนจับเหมาะกับการเก็บโดรนโดยไม่ทำลาย มักใช้ในพื้นที่จำกัด หรือพื้นที่สำคัญ เช่นสนามบิน หรือฐานทหารข้อเสียคือต้องควบคุมโดรนสกัดอย่างแม่นยำ สาม ปืนยิงตาข่ายอุปกรณ์ยิงตาข่ายเพื่อคลุมโดรนจนล้มใช้ง่าย และราคาถูก เหมาะกับพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ชุมชนแต่ระยะยิงจำกัดและต้องเล็งให้แม่น สี่ เลเซอร์ใช้แสงเลเซอร์กำลังสูงยิงทำลายเซ็นเซอร์ หรือมอเตอร์ของโดรน เหมาะสำหรับหยุดโดรนอย่างรวดเร็วและแม่นยำ แต่ราคาสูงต้องควบคุมอย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัย ห้า อี เอ็ม พี คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้โดรนหยุดทำงานชั่วคราว สามารถใช้กับโดรนหลายลำพร้อมกันได้แต่มีค่าใช้จ่ายสูง และอาจส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รอบข้าง หก ระบบตรวจจับใช้เรดาร์กล้องความร้อน หรือเซ็นเซอร์วิทยุตรวจจับโดรนล่วงหน้า ช่วยให้เจ้าหน้าที่เลือกวิธีตอบโต้ได้ทันเวลา และมีประสิทธิภาพ ข้อดีคือเพิ่มความปลอดภัย และลดความเสี่ยงต่อผู้คนและทรัพย์สิน อยากรู้ข่าวลับและอัปเดตล่าสุดก่อนใครกดติดตามเราเลย